เขย่าแห้งๆเลยบ่
เส้นแห้งแล้ว เส้นแห้งแล้วมันมื่นตาแล้วนะเส้นแห้ง
มาอยู่นี่โดน
ต้นนั่นนะ มันไม่อยู่ดากเนี่ย
อืม กังวิ่งแนวแนวขึ้นนั่น
เอากำผมนะกำผมนะ
แม่มันหัดไว้นะ
แต่จ้อนเสื้อก่อนไปนี่
แม่มันหัดไว้เหรอ
จ้อนเขาอีกเนี่ย
จ้อนเขาดูนะ
ครับพี่น้องครับว่าที่สิไก่ออกลูกพี่น้อง ไก่แล้วครับไก่แล้ว อืมครับงัว งัวทองครับทองที่ว่ามันติดโรคลัมปีพี่น้อง อันนี้ ใกล้จะคลอดแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันออกครับแล้วผมจะถ่ายสู่พี่สู่น้องมึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก่อนครับรออีกแป๊บหนึ่งก่อนครับพี่น้อง เอาเบงลูกเบง ออกไปไว้เร็ว หน่อยไม่หลายแล้วครับหน่อยไม่หลายแล้ว ได้แล้วครับทั้งสี่ ทั้งสี่กินยาทั้งสี่ออกลูกครับ เบิ่งจังหน่อยพี่น้อง แปลวกันพร้อมบ่ เอาเบิ่งดู
แม่มันอยู่สองรอบสามข้างดีใจเบิดมัน
เนี่ย
เอาดูผมบ้าน
ไปหันนะ
แม่นี่แม่แม่ไง
แม่เฒ่า เบ่งเบ่งลูกเบ่ง แห้ง
เข้าไปจ้อย
มันย้อนลงมาหลายๆอย่างนี้หยิบจะได้ไหม
กำลังเจ็บท้องครับกำลังเจ็บท้อง มันหน้ามันหลัง
เอาที่ออกลูก
ต้องไปเรื่องแล้ว ว่าประกัน
ทำนี่ละ
พอแล้ว
ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว ขาหน้านะเบื้องต้นนี่ พี่น้องเบิ่งว่าเอาลูกครับ ขาหน้ามาครับพี่น้องขาหน้ามาแล้ว
เบ่งลูกเบ่ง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 จะลูก
อ๋อ
ขาหน้าขาหลังเนี่ย ขาหลัง ขา
พี่น้อง
ถามขาเมื่อเราแต่ว่าขาแม่
กำลังเบงครับกำลังเบง
นอนอีกวันลูกนอนอีก
นอนลงนอนลงเลยเร็ว
นอนนั่นเร็ว เบ่งลูกเบ่ง
ต่อตั้งอยู่นะยายจอยเนาะ
ออกครับ
ออกได้คือทางนะนะเบ่ง
หาคนมาแล้ว
นี่ไง คนขาเขาลูก
ไปว่าสิถอดถุง ไปถุงได้อะ
ครับเบิ้งครับเบิ้ง กำลังเบงพี่น้องครับกำลังเบง นอนลงลูกนอนลงเร็ว
นอนลูกนอน นอนมันเด้อ
ไปเขาของเฮาไป
นอนไม่แห้งเบ่งนอนนอนแล้ว
คลิปนี้ที่ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเล่าเบียงซาเนี่ย
กลัวว่าอย่าไปวนมัน หยอกหยอกว่าหยอก ยืนวน
ไปพี่น้องไปครับ
แบงออกแบงแห้ง แบง หัวปอนออกมาแล้วลูก แบงแบง
พี่น้อง
นอนลงนอน นอนลง นอนลงนอน หาหมองนอนนอนนอน นอนเบนพอเก็บพอออกเลย
เอาเลยพี่น้องนอนนั่นแหละ
เบ่งมันลูกเบ่ง
นอนละ ออกมาแล้วขาสองแล้ว
เบ่งแห้ง
มาทั้งสองแล้วครับพี่น้อง
หัวมันออก
สีงามตัว
เอาเบ่งลูกเบ่งเบ่ง เบ่งแห้ง
คนนี้เนาะ
เบ่งแม่เบ่งแม่
ออกแล้วเอา
โอ้ย ยกมาย่าย
พาเดนะเอ็มพาเด
ฝากก่อนเด็ก
โอ้ย มันคือ
ของง่วงคือ
มันก็บอหายใจ
โดนโดนเอาผ้าเอานั่นมาวิ่งนั่นแหละ
ยกบ่ฝาก
เอาพามาอีกเด้อ ไปจอนแม่มันเขา
เฟื่องเฟื่องเฟื่องหูหูเลย
วันมาขวนความเด้
มันนั่นตอนนี้นี่ มันโดนมันโดน
นี่ไปโพสต์ผ่ามันด้วยอยู่ผล เอาเอาอัน
หันใจลูกหันใจ
ขาได้ขาได้ไรมาจับเด้อบัดนี้มาจับสองขามันแม่มันมีสองตัวบ่
เอาเอาตัวนี้ก็ได้เอา
โอ้ยไอ้กูไอ้กู มาจับสองขาอัน
เอาจับตัวหน่อย
จับสองขายกขึ้น
เป่าปากเลยเป่าปาก
เป่าแม่โว้เป่าแม่
เป่าปากเป่าปาก
หัวนะหัว
เขาจะเดินสลายอยู่ป้าเขา
ตีมา
ครับมันออกไปตวนพี่น้องไปเลย
เอาว่างก็ได้ว่างก็ได้ เป่าปากก็ปู เป่าปากนะ
เนี่ยเนาะ
เป่าไม่เอี่ยมเป่าปากน่ะ
มันก็มันก็มันเมื่อนตายอยู่มันเมื่อนตายอยู่
เมื่อนเป่าปาก
เอารถเอารถ
เออ
เอาออกนี่
มีเท้า
เอารถ
ระวังตีนมันนะทำไง
เออเออเออ
เท้าเท้า
เอาไปดีแล้วเสีย
ไม่ได้เฮ็ดหยังลูกไม่ได้เฮ็ดหยัง
หน่อยเอาว่าขึ้นออกไปแม่ขนาด
ไงไง
ไป
เฮ้ย
เรียนรถน่ะนะ
เส้นแห้งเลยเส้นแห้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวนั่งแห้งเลยบ่
เส้นแห้งเลย เส้นแห้งเลยมันมึนตาแล้วนะเส้นแห้ง
มาอยู่นี่โดน
ต้นนั่น มันไม่อยู่ดากเนี่ย
อืม กังลิ่งแนวแนวขึ้นนะ
มาเอากำผมมานะกำผมมา
แม่มันหักไว้นะ
แต่จ้อนเสื้อเข้าไปได้
แม่มันหักไว้เนาะ
จ้อนเขาอีกเนี่ย
ย้อนเขาดูนะ
เออจังซี่นะแม่
เออ
เอาดิ้นนะครับดิ้นดิ้นแล้วบัดนี้ดิ้นแล้ว
ห่วยมันจะเข้ากูด้วยสี่อะไร ข้าวกับโอ๊ตเอาเนี่ย
หลังจากเป้าปาก
เออเดี๋ยวเอาเตียงเตียงลูกตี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 เตียงลูกตี
เท้าเท้า นี่อย่างบ่
ย้อนเขารถย้อนเขาย้อน
นี่อย่างบ่
เป่าอีกเป่าอีก
เดี๋ยวเป่าเส้นปากหัว
ขวานะมาเป่าน่ะ
มาดูเปิด
ไม่อย่างไรเนี่ย มันเขาเป่าอย่างไรมั้ย
เป่าลมมันตัวนี่เป่า
หายปอดนั่นครับ
ไอ้ปอดมันตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะงามงามขึ้นมาแล้วขึ้น
เป่าเลย อย่ามา เป่าเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลย
เป่าเลยมา
เออไม่ตายแล้ว
โอ้มันตื่นแล้วมันเห็นปากอยู่บัดนี้
ปาก
อ่าไป เนาะตื่นเบิดวันจะว่านิ่งเงียบสว่างเบิด
ยาดมมาก เอ็มยาเขียวมึงอยู่ใส่
อย่าเสียมาช่วยดังนั้นเอ็ม
นี่ครับลูกปองเป็นยังขึ้นละ
ฮ่าฮ่า
มาสิลูกมาสิลูกมาจ้ะ
ประมาณแรกอ่ะนิ่งมาครับ
โอ้ยบักละ
บ่ต้องออกบ่ต้องออก
อุ้มมานะ
บ่ต้องออกมา
ยายอุ้มมา
ใจแล้วหนี
โอ้ ยอันซ่อนสี
อุ้มมามันมาทวน มัน
ปวดลงมา
เอ้ย เมียนมาหักไปก่อนเนาะ
เขาบอกทั้งมันทั่วแม้นเป็นโรค เสื้อค่อยเด้
เส้นโลดเนี่ยเส้นเส้นเลย
เสื้อดำค่อยเด้ ใส่บุ
บ่บ่แกะ
ปะ
หัว
ตีนยับเนี่ยได้เสือดำ
มันมันมันมีอีกบ่ทำหน่อย นี่อีกก็สร้างมันควันออกมาว่าป่วยอย่าเป็นบ้าเลย
โอ้ยบ่แปดนี่
เอาแสบ
แปดนี่
เอ้าทุกเธอมันโตบุโตใหญ่ดิอันนี้มัน
โอ้อันซ่อนสีงามเด้
มีอีกตัวนึงอยู่ในหันบ่มันคือยันอยู่หั่นน่ะ
อืม ข้าวปลา
เออให้มันออกมาและเปิด
เออเอารถแฝดแปดผมให้มากด้วย โรงพยาบาลเขาบ่มาขอเลี้ยงนะ
เอาหญ้าไปเห็นแมนมาเรียเลยนะ
วันนี้ดีเว้ย
โอ้ยมาติ่งเลยเนาะมันออกมาทวนเนาะสู
อืมกูก็ตื่นเบิดเนาะ
อ่ะยาดมใส่ดังครับ
เมียนมาหักนี่เด็ก
เพิ่มอากาศหายใจ
นี่ล่ะแนวรักษาลำปี
เมียนหักไว้ เอา
ทำรวมดังโลใส่ตามนะเงินตาก็
แซ่บแซ่บแบบแล้วจ้ะ
ข้อได้ยากไหม เอาเอาแม่มาเรีย
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วบัดเนาะหันใจ ลงแล้วบัด
พ่อพ่อคนออก
แม่นปล่อยแม่นมัน
ออกมาทะเลฮอดกะว่าติง
เอาเว้ย
เอ็มเอาปล่อยแม่มาเรียเอ็ม
ปล่อยแม่นมาเอง
เสียเสียเลย
ปล่อยข้างนอก เดี๋ยวแม่นสิเรียกเองหรอกมัน
เข้ากระดอดเสียเลยเข้าปากไหม
โอ้ฟ้าคือตัวง่วงมันออกหมดตัว
บอกไปข่อยเป้าปาก
ตายอีดีแล้ว
ไหวข่อย
มันเฮาว่าอ่อนไข่ปอดมันตาย
ตายแล้วอ่อนนี่เลย
เอากูเป่านะ
อีดี
น่ะ
อุ้ยเป่าจังเลย
กระเป๋าตัวเนาะกระเป๋าก็คนนี่ตัว
นะ
ผมข่อยช้ามาใหม่ๆ
เป่าคือคนนี่ล่ะ
ครับลูกบอก ว่ามันบูบอก
โอ้สิงสิแน่บักลาเลย
บ่บูดอกเอามาเรียกรถ
วันนี้เล่วันบวกพวกมัน
แต่บักเถิกก็เอา
อ่า
นี่ที่หลังว่า
แม่มันหัดไว้มันบ่เฝ้าเบง
อาเลียลูกเลียบัด
โอ้ยแข็งแรงแล้วบักละ
กระตุ้นให้มันตื่นในเร็วเลี้ยงแห้ง
มาตายละ
แม่นบ่เฝ้าเบงมันหันหัดลูกมันไว้ โอ้ก็กระดูก นั่นน่ะ แม่บักเถิกกระช่างมันเถอะ
กระดอกมัน
วันกำหนดจังมือ
ออกว่าทวนปานใดครับ
ที่ยังหันละก็คือคือจังมันอย่างนี้อย่างตุ้งอยู่ใน เซิร์ฟวันที่ยี่สิบสองนะ
เสื่องรุ่นเท่ากันบ่
แน่นอนบ่ถึงหอดบ่หันใจ
อ๋อเรียเรียเรียลูก เรียมันแหงก่อน
ลำปีในเช้ายังข้างๆยังแดงจึ้งครึ่งอยู่
ออกแล้ว
เอาลูกครับเห็นไหม
เมียนบ่เฝ้าเบง
ออกแล้ว ในลูกใต้
บ่สมบูรณ์ปานใด
ในลูกใต้
นี่นี่ดีบ่น้ำมัน
มันมีอีกอยู่นี่มันต้องมีอีกมันตรงทองยังนั่น
มีรถ
เอาละพี่น้องครับออกแล้วเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับขอบคุณที่กดติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ด้วย